นั่นพี่ผาปั่นมาทีนี้ปั่นมาลูก ปั่นมาพี่ผาน่ะ ปั่นมาเร็ว อืม นั่น นั่น อืม <laughs> ครับ มาลูกเลี้ยวมาเลี้ยวมาเท่านั้นน่ะอยู่ใกล้สายไฟ ครับอะไรล่ะ ครับ อืม อืม ปั่นปั่นเร็วปั่นเร็วปั่นเป็นไหม ปั่นโอ้ยปั่นถอยหลังตัวน่ะ ปั่นเร็วปั่นเร็วพี่ผามาละนั่นมาละมาละ มาละมาละมาละ ระวังระวัง อืม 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 ชนกันแล้ว
ฉันตรงน้ำ
อืม